สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ครับผมก็จะมารื้อฟื้นความทรงจำสมัยก่อนเลยนะครับ ก็คือผมจะทำระบบการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งในหัวข้อนะครับที่ผมจะทำแล้วก็ไปรื้อฟื้นกลับมานั่นคือ การทำระบบจองคิว เสร็จแล้วก็เมื่อถึงคิวก็ให้มันไปแจ้งเตือนบุคคลนะบุคคลนั้นเลยนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนที่ผมไปเรียนคอร์สเรื่องของการทำระบบจองคิวเนี่ยนะครับ มันไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ก็คือว่าสมัยก่อนนี้คือตอนที่พอเราทำเรื่องของระบบนี้นะครับ ในการแจ้งเตือนเนี่ยคือการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ เพื่อไปเข้าไปหาตัวลูกค้าเพื่อให้เขารู้ว่าใกล้จะถึงคิวเขาแล้วนะครับ เขาจะได้มีอ่า activity อะไรสักอย่างเพื่อมาถึงเรานะครับ ในวันนี้นะครับผมเลยทำระบบที่เป็นเรื่องของการ สั่ง ระบบสั่งเหมือนสั่งอาหารนะครับ เพราะที่บ้านผมเปิดร้านอาหารตามสั่ง แล้วคราวนี้ก็อยากที่จะให้มีการจองคิว แล้วก็รับออเดอร์ แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าสิ่งที่คุณสั่งไป ได้แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ทำบาร์โค้ดออกมาไว้ก่อน บาร์โค้ดตัวนี้ก็จะเอาไว้ให้กับลูกค้าสแกนนะครับ ก็ลองทดลองแล้วกันนะครับ ผมก็จะเข้ามาสแกนนี่ ผมก็มาเปิดตัวสแกนนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็ ให้มันสแกนคิวขึ้นมาบาร์โค้ดนะครับ พอ คิว อาร์ code สิ พอสแกนเสร็จปุ๊บ ผมก็ทำการเลือกนะครับ เพื่อให้มันเตือนเข้ามาที่ตัวเองนะครับ และนี่คือบริการของทาง ทางร้านผมนะครับ สมมุตินะครับว่าเป็นโลโก้ที่เป็นอาหารตามสั่งนะครับ อันนี้หน้าตาของความสวยงามยังไม่มีนะครับ เพราะว่าทำเพื่อให้ระบบมันเชื่อมต่อเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าระบบมันเชื่อมต่อมันทำอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการคลิกเข้าไปนะฮะ มันก็มีการแจ้งเตือนนะครับ ระบบก็แจ้งเตือนแล้วว่าเราผูกเข้ากับบริการร้านค้านั้นไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำให้มันบอกว่า มีการแจ้งว่าอยากจะให้ตัว ระบบเนี่ยมันแจ้งเตือนเราหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการให้แจ้งนะครับ กดตกลงไปเลย พอกดตกลงเสร็จนะครับ ตัวฟอร์มนะครับ อันนี้ก็เป็น Google Form ถ้าดูในการเชื่อมต่อของ Google Form ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ทำเบื้องต้นเอาไว้ให้ดูว่าการทำฟอร์มทำยังไง แล้วก็ให้ตัวฟอร์มเนี่ยมันมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ในตรงนี้สมมุติผมเป็นฐานะลูกค้าก่อนนะครับ ผมก็จะมาสั่งนะ ซึ่งผมก็มีการให้กรอกรายละเอียดอยู่แค่ส่วนเดียว แต่ข้อมูลที่มันกรอกให้อยู่แล้วก็คือ user ที่มาจากตัว LINE Application นะครับ เราก็ได้ชื่อมาเสร็จตัวด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นลำดับของการที่เราโน้ตไว้นิดนึงว่าอย่าให้เขาแก้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เตือนนี่ประมาณนั้นเลยนะ แล้วผมก็สั่งนะครับ ผมก็สั่งอ่าสั่งอะไรดีอ่ะสั่งสุกี้แล้วกันนะครับสุกี้น้ำ ประมาณนี้ ผมพอผมสั่งแล้ว ผมดูแล้วโอเค ส่งไปเลย พอส่งไปแล้วนะครับ ผมในอีกมุมนึงนะครับ ก็คือคนที่รับออเดอร์หรือคนที่ทำอาหารนะครับ นี่เขาก็จะได้ออเดอร์มาแล้วนะครับว่า มีลูกค้าท่านนี้นะครับ สั่งสุกี้น้ำนะครับนี่คือลำดับ จริงๆ มันไม่ใช่ลำดับหรอก มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าโทเค็นนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ส่งกลับไปหาลูกค้าคนนั้นนะครับ แล้วพอได้ออเดอร์มานะ คิวที่แบบมี Notify นะครับ มันวิ่งเข้ามา เราทำเอาไว้ว่าให้มันเตือนเฉพาะแบบคนในครัวนะ ก็ได้เห็นแล้ว อ๋อ เดี๋ยวคิวถัดไป ก็ทำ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 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอรู้สึกว่า เออ พอมันจะถึงคิวแล้ว พอจะถึงคิวที่จะทำแล้วนะครับ ผมก็จะมีการจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่คำสั่งแบบนี้นะ แต่ผมเอาตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกัน ผมแค่ทำคร่าวๆในการเชื่อมแต่ละตัวเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปนะครับ ก็คือพอผมใส่นะครับ นี่ผมก็อ่าผิดผิดอีกทีอีกที อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ใส่ไปวันที่นี่ประมาณนี้ จริงๆถ้าทำเอาแบบดีๆนะ มันไม่ต้องแบบมานั่งระบุ ตัวที่เป็นแบบ เงื่อนไขอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ผมก็จะแจ้งว่าอ่ะ ดำเนินการทำ สุกี้ อันนี้คือคนหลังบ้านนะ คนหลังบ้านก็จะคอยบอกว่า ตรงนี้นะเรียบร้อยนะดำเนินการทำสุกี้น้ำ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว มารับได้เลยประมาณนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วนะ ผมก็จะไปเอาไอ้โทเค็นที่เป็นของลูกค้าคนนั้นนะครับ เข้ามา มันก็จะถูกส่งไปจากในระบบผมนะครับ ระบบผมก็บันทึกแล้ว เพราะเมื่อกี้ผมคีย์อะไรมันก็บันทึกหมดแหละ พอมันบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ในช่วงระหว่างที่เราแจ้งออเดอร์ไปนะ กว่าเขาจะมานะครับ ผมตั้งเวลาไว้ เอออาจจะเผลอยาวไปนิดนึง ก็คือว่าตั้งไว้สัก ห้า นาทีนะครับ หลังจากที่เราส่งข้อมูลไปแล้ว ถูกระบบมันก็จะถูกจัดการที่เก็บเข้ามาในนี้ให้เรานะครับ พอเก็บเข้ามาในนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ระบบมันก็แจ้งเตือนแล้วครับ เนี่ย อันนี้ก็คือการแจ้งเตือนนะ ระบบมันก็แจ้งเตือนมาที่ บุคคลนั้นนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างก็คือผมเป็นทั้งคนที่เป็นลูกค้าแล้วก็คนที่อยู่หลังบ้านด้วยนะ มันก็ถูกเตือนเข้ามานะครับ โดยที่ว่าร้านค้าผมเนี่ยได้แจ้งเข้ามาที่ LINE Notify ส่วนบุคคลเลยนะครับ ก็ตาม keyword ที่ผมคีย์ไปเมื่อกี้เลยนะว่าต้องดำเนินการทำซุกี้น้ำเรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปรับ สุกี้น้ำของเขาได้เลย พร้อมกับจำนวนอ่ะเราอาจจะกรอกจำนวนเงินก็ได้ว่าให้เขาต้องเตรียมเงินมาจ่ายให้เราเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ นี่คือการทำ ระบบจองคิวแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งมันรู้สึกว่าในสมัยก่อนของผมมันรู้สึกว่าการที่เราผมไปเรียนนะแล้วก็ไปเรียนคอร์สอะไรพวกนี้มาไอการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันเสียตังค์ไง แต่พอเรามาใช้ Notify นะเมื่อมันมีบริการฟรีให้เรานะครับ ก็เลยหยิบไอเดียนี้แหละ มาลองคิดมาลองทำแล้วก็นั่งทำอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วกว่ามันจะได้ระบบตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งในก่อนที่มันจะเป็นระบบตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปคิดถึงคอนเซปต์มันก่อนว่าเราจะไปผูกบริการ Notify ยังไงเพื่อจะให้มันวิ่งเข้าไปแจ้งเตือนในบุคคลคนนั้นนะครับ ก็คือ ใน การเชื่อมนะครับก็คือการเลือกบริการนะครับของเรา ในตอนที่เราจะออกโทเค็นเนาะในออกโทเค็นอันแรกเนี่ยมันจะเป็นการออกทั่วไปที่เหมือนเราใช้กันเยอะๆที่เราเห็นตามคลิปในที่เขาสอนกันเยอะแยะเนาะอันที่สองแหละคือการใช้บริการของ อาจจะเป็นบริการของเราเองในเว็บไซต์นะครับแต่พอดีผมทำตัว LINE Bot เนาะผมก็เอาไอ้บอทนี่แหละมาเป็นบริการ ในการที่จะดำเนินการให้กับลูกค้าหลังจากนั้นนะครับผมก็กลับเข้าไปทำฟอร์ม โดยผ่าน Google Form ไอ้ Google Form เนี่ยมันก็พอทำทำนะครับมีคนกรอกฟอร์มเสร็จปุ๊บ ก็ให้ไอ้ฟอร์มนั้นส่งเข้ามากับบุคคลที่อยู่หลังบ้านหรือคนที่อยู่ในครัวนะครับได้รู้ว่าไอ้คิวถัดไปนะควรจะทำวันนี้นะอ่าประมาณนี้เลยนะ ถ้าทำหน้าตาที่สวยก็อาจจะเป็นหน้าของเมนูอาหารก็ได้แล้วก็เลือกคลิกเมนูอาหารนะแล้วก็ให้มันส่งมาอะไรประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับพอเราทำตัวที่เป็นฟอร์มเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำบริการสองอย่างเชื่อมเข้ากันก็คือเอาตัว Notify มาเชื่อมกับหน้าตัวที่เป็นการใส่ข้อมูลพอใส่ข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รับข้อมูลจากตัวที่เป็น Notify วิ่งเข้ามากรอกในฟอร์มให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปกรอกอะไรมากโดยใช้ เจ้าลิฟต์เป็นตัวช่วยนะครับเพื่อไปดึงตัวโปรไฟล์ชื่อของลูกค้ามาใส่ ในตัวที่เป็นฟอร์มหลังจากนั้นนะครับพอเขากดส่งข้อความไปไอ้ข้อความนี้แหละมันก็วิ่งมาหลังบ้านให้เราได้เห็นว่าลูกค้าเนี่ยโทเค็นลูกค้าคือโทเค็นอะไรนะครับเราก็เอาโทเค็นนี้แหละ เก็บไว้เพื่อไปแจ้งเตือนเขาหลังจากที่เราทำการผัดช่องเช่งช่องเช่งเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ แล้วเราก็ไปเรียกลูกค้าลูกค้าก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อ อาหารที่เราสั่ง จะเสร็จแล้วก็ให้เขาได้เดินกลับมาหรือมาถึงคิวเขาก็จะได้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องไปยืนอออะไรกันที่หน้าร้านเลยนะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องไปใช้บริการอะไรให้มันเสียเงินมากมายนะครับ แต่มันจะใช้ความรู้นิดนึงในการที่เราจะสร้างพวกนี้เนาะเป็นแบบฟอร์มเอาไว้ วันนี้นะครับก็เลยทำให้เห็นตัวอย่างก่อนว่าวิธีการสั่งงานวิธีการเชื่อมต่อเห็นหน้าตาแล้วก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าทำยังไงเนาะ สแกนบาร์โค้ดนะครับสแกนบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บก็ให้มันขึ้นมาเตือนบริการเรา พอเตือนบริการเราเสร็จแล้วกรอกฟอร์มประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกครั้งนะฮะ อาจจะเห็นมากภาพไม่ชัดนะครับหลังจากที่อธิบายไปแล้ว เราก็มาเปิดบาร์โค้ดนะครับนี่ก็คือบาร์โค้ดที่เป็นบาร์โค้ดร้านเสร็จแล้วเราก็ทำการสแกนบาร์โค้ดเข้าไปนะครับ คิว อาร์ code ไม่ใช่บาร์โค้ดเออ คิว อาร์ code เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเลือกบริการนะครับ พอเลือกบริการนะครับเราก็อาจจะเลือกเข้าเตือนที่กลุ่มก็ได้แต่ผมเตือนเข้าตัวเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดส่งไปพอส่งไปเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าลูกค้าก็จะบอกว่าเราเชื่อมบริการกับร้านค้าแล้วนะอ่าพอเชื่อมบริการกับร้านค้าเสร็จปุ๊บมันก็จะมี pop-up เตือนขึ้นมาว่าอยากที่จะรับคิวหรือเปล่าบางคนก็ไม่ได้อยากจะรับนะอยากยืนรอเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ อ่ะพอเรากดตกลงไปนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่หน้าฟอร์ม เพราะว่าเราเลือกเชื่อมกันกับ Google Form จริงๆ ฟอร์มผม โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้ตัว Google Form เท่าไหร่นะครับ แต่พอดีคลิปที่แล้วนะทำเรื่องของฟอร์ม Google Form ไว้ก็เลยหยิบมาเป็นตัวอย่าง ลองทำ test ให้ดู พอหลังจากนั้นนะครับไอสิ่งที่มันเป็นชื่อเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็คือการใช้เจ้า Lift เนี่ย Lift มันสามารถดึงชื่อโปรไฟล์ของบุคคลนั้น เอามาใส่ก็ได้โดยที่เขาไม่ต้องกรอก ให้เขากรอกอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ไอชื่อหัวข้ออย่าเพิ่งไปนึกถึงมันนะครับ มันไม่ใช่นะ มันเป็นการแจ้งจริงๆ ผมทำเรื่องของ บอทของผมเองแหละ ผมก็เลยเอาเรื่องพวกนี้มาใส่ก่อน แต่ก่อนที่ไปทำเรื่องที่มันแบบจริงจังจริงจังผมก็เลยมาลอง test พวกนี้ก่อนเนาะ ส่วนที่สามนี่แหละที่มันเป็นโทเค็นนี่แหละเอาไว้ การออกแต่ละครั้งนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน พอออกมาเสร็จปุ๊บ เราได้โทเค็นเข้ามาแล้วเนี่ยที่จะไปแจ้งเตือนเนี่ย อันนี้แหละตัวนี้แหละตัวเดียวเลย สามารถแจ้งเตือนได้เรื่อยๆเลยสำหรับลูกค้าคนนั้น ถ้าใครที่จะทำเป็น วี ไอ พี ก็ได้นะอ่ะสั่งอีกที่ อันนี้ผมสั่งข้าวผัดแล้วกัน ข้าวผัด อ้าวส่ง พอส่งข้าวผัดไปนะครับ คนที่เป็นร้านค้านะ มันก็เด้งตรึ้งเข้ามา บอกเลยว่าลูกค้าเวลานี้วันนี้นะครับ ช่วงเวลานี้เขาสั่งอะไรนะครับ สั่งข้าวผัดอ่าเดี๋ยวพอถึงคิวนะ พอเขาเข้าไปดู Notify เขาก็จะมี Notify ในการส่งเข้ากลุ่มนะเขาก็จะ เรียงระดับตามคิวเลย เราก็จะเห็นด้วยว่าชื่อใครที่สั่งเนี่ยคือชื่ออะไรนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยเรียบร้อย ผมทำเสร็จแล้วนะ เพราะว่าบริการในร้านของเราเนี่ยก็คืออาจจะผ่านเจ้า LINE OA นะครับ ก็คือ LINE Official Account เพื่อให้มันไปแจ้งเตือนนะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ถึงค่อยไปแจ้งกับลูกค้านะครับ ก็นี่เลยเท่ากับใส่วันที่เข้าไปจริงๆ ถ้า เอาแบบง่ายๆเร็วๆนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้วันที่นะ ใส่ข้อมูลของ ลูกค้าไปได้เลยนี่แล้วก็บอกว่า ดำเนินการ ทำข้าวผัด เรียบร้อย แล้วนะ ราคา สามสิบห้า บาทนี่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาโทเค็นของลูกค้าคนนั้นนะครับไอ้ที่เราเก็บใส่ใน Google Sheet เราก็หยิบจาก Google Sheet นี่แหละมาใช้แล้วก็ส่งออกไปพอส่งออกไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะต้องมีเวลาของการ ให้เผื่อนะครับ เผื่อในกรณีเอ้ยเราส่งผิดเราจะได้เข้าไปแก้ไขตรงนั้นได้เพื่อไม่ให้เจ้า Notify มันไปทำงาน แล้วส่งออกไปหาลูกค้านะครับ เราก็ยังสามารถที่จะมีเวลาในการดึงกลับ มาได้ถ้าเรากรอกผิดหรือเราคีย์อะไรผิดเข้าไปนะครับ ถ้ามันไม่ผิดเลยนะครับ ก็ปล่อยให้มันไหลตามเวลา ซึ่งผมตั้งเวลาของ Notify เอาไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ อาจจะไม่ถึงก็ได้ ถ้ามันมันรันอยู่นะครับ วิธีการมันก็จะอยู่ประมาณนี้นี่แหละ พอเราเห็นตัวโทเค็นเอาไว้นะครับเป็นการแจ้งเตือนแล้วเนี่ย มันก็จะส่งเข้ามานี่พอเรียบร้อยใช่ไหม Notify ก็ส่งเข้ามานะครับดำเนินการทำข้าวผัดก็คือส่งไปถึงลูกค้าโดยตรงเลยคนนั้นแหละ โดยตรงเลยแล้วก็บอกด้วยว่า ราคา สามสิบห้า บาทเขาก็เดินถือเงินมาชำระปึ้งเข้าไปนะครับ แต่ถ้าทำแบบให้มันครบ step เลยนะ มันก็จะมีบริการจาก My Shop ที่เราสามารถที่จะไปทำการชำระเงินสินค้าเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ให้เขาไปกรอกเข้าไปในนั้น แล้วก็ชำระเงินเข้าไปในนั้นด้วย สามารถใช้บัตรเครดิตในการจ่าย สินค้าและบริการในนั้นได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้คนผัดหรือหน้าร้านมาคอยเก็บเงินมาคอย อทำอะไรให้มันยุ่งยากอาจจะทอนผิดทอนตังผิดก็ได้นะเราก็ใช้ระบบเข้าไปช่วย จริงๆมันสามารถทำได้เลยนะใน LINE Official Account เนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างครบวงจรทุกรูปแบบเลย แต่กว่ามันจะเสร็จครบรูปแบบได้เนี่ยมันก็ต้องค่อยๆทำทีละจุดครับ แล้วก็ หลายๆคลิปที่ผมเคยทำนะ สังเกตถ้าไปย้อนกลับดูได้เลยนะ มันจะ มีทุกอย่างที่ผมกำลังพูดถึงในนี้ทั้งนั้นเลยนะ แล้วแค่เอาจับมาผสมผสานกันจนเป็นรูปร่างหนึ่งบริการเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็หวังว่านะครับน่าจะได้ประโยชน์หรือไอเดียในการทำนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมบอกวิธีการก่อนว่ามันเชื่อมอะไรยังไงก่อนนะครับ ส่วนการทำ เดี๋ยวผมจะทำโค้ดและทิ้งไว้ให้ แต่วันนี้ยังไม่มีโค้ดที่จะทิ้งไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันจะยาวและมันเยอะ แต่อยากให้เห็นคอนเซ็ปต์ก่อน ผมจะเอาคลิปนี้แหละ มาไว้สอนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ให้เขาได้ไปเห็นตัวอย่างในการทำก่อน จะได้เห็นภาพเวลาที่ย้อนกลับมาทำนะครับ วันนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้บ้างไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ถ้าชอบในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเป็นไอเดีย ที่ดีอันนึงสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ iton five วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเทคนิคดีๆ iton five ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับ สวัสดีครับ